สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมาอยู่ในแพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของ TikTok นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับหรือเพิ่งไลฟ์สตรีมใหม่นะครับอ่ะที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อยก็สามารถเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดตามผมได้เลยอ่ะส่วนวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้เลยนะครับวิธีการเข้าก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผมจะการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะพอคลิกเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ดอท คอม เลยนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองนะครับ ตัวนี้อ่าวิธีการ search หาก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม ที ได้เลยนะครับอ่ะพอเข้ามาเรียบร้อยแล้วหน้านี้ขอใช้ให้เราลงชื่อเข้าใช้นั่นเอง คนที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะฮะอ่ะตัวนี้จะเป็นการสมัครใช้งานนั่นเองก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงมาก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้คุณผู้ชมต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นอย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอ่ะต่อมาทุกครั้งเลยนะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google นะก็กดสมัครใช้งานด้วย Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปได้เลย ก็จะเป็นการสมัครใช้งานด้วยอีเมล Google นั่นเองอ่ะการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านในการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะฮะอ่าทำการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะหน้านี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองก็จะมีหลายฟอร์มให้กับเราได้ใช้กันเลย ก็สามารถเลือกใช้ได้นะจะมีทั้ง Facebook นะ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter ไอโตรงนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้ใช้กันเลยอ่ะตอนนี้ผมเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับจากนั้นคำสั่งซื้อจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้ใช้กันเลยนะเห็นไหมแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เผื่อเลือกไปที่อ่าเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนะครับอ่า S อ่า เอส หนึ่ง ตัวนี้นะผมก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีบริการตัวนี้ให้เราเลือกใช้หลายบริการเลยนะครับ ตัวนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ผมก็จะใช้อันแรกเลยนะครับ เพิ่มอ่าคนดูไลฟ์สด Facebook อ่า TikTok ตัวนี้นะผมก็เลือกเลยนะครับอ่าจากนั้นก็จะมีคำอธิบายให้กับเราได้อ่านตัวนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลยนะครับอ่ะต่อมาตรงนี้จะเป็นการวางลิงก์นะครับ ก็คือไปเอาลิงก์ของไลฟ์สด Facebook ไลฟ์สด TikTok มาเลยนะขออภัยเลยนะฮะอ่ะก็ copy ลิงก์ไลฟ์สดมาเลยนะฮะจากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะครับอ่าได้ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการเพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกขั้นต่ำให้กับเราอยู่แล้วนะว่า ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่นตรงนี้นะผมก็ต้องการทั้งห้าสิบผมก็ใส่ห้าสิบลงไปนะฮะอ่าจากนั้นไปใส่การคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับอ่าในการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ตรงนี้แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่ตรวจสอบประวัติการซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับ ก็เข้าที่หน้าประวัติการซื้อตัวนี้เลยอ่าในหน้านี้จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะครับส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถที่คลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะอ่าส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่าการดำเนินการอยู่นี่นะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเองอ่ะตัวนี้คุณผู้ชมก็อดใจรอสักครู่นะเพราะเว็บไซต์กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองอ่าระหว่างที่เว็บไซต์ดำเนินการอยู่ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับอ่าเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนั่นเอง ก็จะเป็นเมนูที่สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางเลยนะครับ จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code อ่าแล้วก็ชิวเพย์นะครับก็จะเป็นเมนูที่อ่าก็จะเป็นช่องทางที่เติมเงินได้หลายช่องทางตอนนี้เลยจะมีธนาคารต่างๆร่วมด้วยร่วมด้วยแบบนี้นะรวมถึงตู้บุญเติมตัวนี้ด้วย อ่าแล้วก็ต่อมาจะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะครับแล้วก็อั่งเปา wallet นะแล้วก็คริปโตคริปโตก็เป็นการเติมเงินของต่างประเทศนั่นเองก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนั่นเองหากคุณเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นตรงนี้ให้เราได้เห็นเลยว่าเติมไปเมื่อไหร่เติมไปเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะคลิกเลือกแพลตฟอร์มตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค้นหาได้เลยว่าบริการอะไรนะครับอ่ะส่วนตัวนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปเลยว่าอ่าคลิกทั้งหมดตรงนี้นะครับอ่ะก็จะมีหลายบริการเข้าร่วมด้วยตรงนี้นะ ก็จะมีหลายบริการเลยรวมไว้ที่ตรงนี้ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูการคืนเงินนั่นเองก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการที่ถูกยกเลิกไปแล้วอ่ะคุณสามารถเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะครับว่าบริการที่ถูกยกเลิกไปแล้ว เป็นยังไงบ้างนะสถานะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมต้องการยกเลิกออเดอร์ไปนะเขาจะทำการคืนเงินมาให้เรานั่นเอง จะคืนให้กับเราตรง ไอ ดี เลย ไอ ดี ที่ใช้อยู่นั่นเองจะไม่คืนให้กับเราตรงธนาคารนะ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองหากคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัด หรือว่าใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือว่า Play Store กับ App Store นั่นเองนะครับ อ่ะถ้าคุณต้องการที่แนะนำเพื่อนใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้าที่เมนูแนะนำเพื่อนตัวนี้เลย อ่ะแล้วก็ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็แชร์กับอ่ะเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะ อ่านะคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อแอดมินมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้าไปที่หน้าขั้นซื้อใหม่ตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินก็คลิกเข้าไปเลย ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับจะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ อ่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาเลยว่ายอดคนดูไลฟ์สดไลฟ์สดของเราเพิ่มมาหรือยังนะ อ่ะตอนนี้ยอดยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็เพิ่มมาเป็นสิบเก้าแล้วนะครับจากเดิมอยู่ที่อ่าหนึ่งหรือสองเองนะตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเก้าแล้วนะมันจะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆอ่าจนครบเลยนะครับตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้นั่นเอง อ่ะตรงนี้จะสิบนาทีหรือสิบห้านาทีคุณผู้ชมก็อดใจรอสักครู่นะเพราะเพราะเขากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะตอนนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาตอนที่อ่ายอดคนดูไลฟ์สดของเรานะเพิ่มขึ้นมาอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบเก้าเลยนะเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาไวมากๆเลยนะอ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับอ่าหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะจะได้ไม่เสียหายยุ่งยากนะครับ อ่ะส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ